จอดสนิทครับ ฝนตกอยู่บ้านครับ จอดครับล้างจอด นี่ครับ รถสภาพ เข้าปีที่เจ็ดครับพี่น้อง ครับผมสภาพเข้าปีที่เจ็ดครับผม ไฟเลี้ยวยังอยู่ครบของเดิมครับซ้ายขวา รางกุญแจ อาจจะมีชุดใส่ขวดน้ำครับผม ถังลม ชุดเครื่องเสียง หัวเกียร์หนึ่งตัวครับ เบาะของเดิม กระจกย้ายจากด้านข้าง เอาไว้มองกลางครับ มิชลิน หกตัวตัวเล็ก ตัวใหญ่สองครับ ไฟด้านบนหกดวงครับ แล้วก็ แต่ครับ สปริงกาวนาช่างประสาน ท่อ F ครับเป็นท่อ F นี่ครับท่อ F ครับ สติ๊กเกอร์ครับไปเบื่อแล้วครับผม ท่อ F นี่ครับ แต่ด่วนครับเดี๋ยวที่ถอดไปใส่รถเยียวอยู่ครับ สิประมาณนี้ครับผมรถจอดครับ วิธีรถจอดครับ จอดกันยาวๆ วิธีรถจอดครับ สีล้อกะ สีเดิมครับยังบ่ทันได้เฮ็ดสีใหม่ครับ สีล้อเดิม สีล้อเดิมครับ ล้อหน้าล้อหลังเปลี่ยนใหม่ครับ ล้อหลังฉีก ล้อหน้าทะลุ เปลี่ยนใหม่ครับ ครับสิประมาณนี้นะครับ วิถีรถจอดครับ แจ็คทีพีเห็นยังครับช่วงนี้ก็มีไถสวนเล็กๆน้อยๆนะครับผม อยู่บ้านนะครับผมไถสวนไถหยังแหน่เล็กๆน้อยๆนะครับผม กับว่าหลายนะครับ นี่ครับ โทษทีรถพี่มันแรงครับสปริงกำมนาช่างประสานครับผม รอบ สามพันห้า สามพันสอง สามพันห้าครับ สิประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ชั่วโมงก็ตกไปเกือบหกพันชั่วโมงครับ ห้าพันกว่าๆนะครับผมรถเจ็ดปีครับเจ็ดปี ก็ถือว่าเจ็ดปีกับประสบการณ์กับเปลี่ยนไปหลายอย่างนะครับผม ยางหน้ายางหลัง ชุด แกนยก พวก แขนกล้ามปูกับเปลี่ยน ชุดยกกับเปลี่ยนนะครับผม ปรับแขนกลางกับเปลี่ยนนะครับผม พวกลูกหมากแขนยกกะเปลี่ยนกะตามสภาพการใช้งานครับผม ธรรมดานะครับผม ใช้งานหนักกะ การสึกหรอก็มานำนะครับผม นี่ครับป้ายทะเบียนกะเอามา ใส่อยู่กับถังลมครับ ตัวนี้ก็เป็นถังลม ไฟ แอล อี ดี หน้าปัดแตกไปแล้วครับ มิชลิน ย้ายจาก ข้างหน้า เอามาไว้ด้านหลังครับ กะแต่งพอได้เบิ่งในแง่งครับผม กะบ่ได้ถือว่าแต่งหลายนะครับผม กะแต่งพอได้เบิ่งในแง่งนะครับผมพอได้เบิ่งน้ำเพิ่นนะครับผมกะบ่ได้เอาหรูหรานะครับผมบ่มีตู้แอร์คือเพิ่นนะครับผม แต่ถ้ามีเงินก็สิเอาอยู่นะครับผมว่ากันไปนะครับ ถ้ามีเงินก็สิเอาอยู่ นะครับผมผู้ใดบ่อยากสบายบ่มีดอกครับผม ก็โอเคครับผม นี่ครับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับตกแห้งครับผมตกตั้งแต่มื้อคืนนะครับ บรรยากาศฝนตกครับ ตอนนี้ก็หลายเขตหลายหม่องหลายบอนก็คือสิพ่อแล้วครับน้ำ น้ำคือสิพ่อแล้วล่ะ นะครับเพราะว่าช่วงนี้ เหมือนมาเป็นตกครับผม โอเคครับผมคลิปหน้าว่ากันใหม่นะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับบ่ว่าจะเป็นทางเพจ ทางเฟซทางช่องทาง YouTube นะครับผมทาง ทางเฟซนะครับก็จะเป็น ยุ้ยอัครเดชนะครับผมทางเพจก็จะเป็นยุ้ยรถไถเมืองช้างนะครับผม แล้วก็ช่องทาง YouTube ก็จะเป็นยุ้ยรถไถซิ่ง Thailand นะครับผมก็ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมคลิปหน้าว่ากันใหม่คลิปนี้ก็ขอลำลาเพียงส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ